에? 네. 에? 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 คลิปก็ยังเม็ไม่หยุดนะทุกคนแล้วคอมเมนต์ก็คือไปในทิศทางเดียวกันมากๆบอกว่าเป็นท่อน้ําล้างจานหรือว่าหนักกว่านั้นก็คือบอกเป็นท่อน้ําห้องน้ mm ํา hmm. แต่ว่าแล้วก็จะมีเสียงแบบคอมเมนต์หลายๆคนบอกว่าอุ้ยดูสีน้ําก็ไม่น่าลงเล่นแล้วทุกคนเราเอาคลิปนี้มาให้ดูจริงๆอ่ะเราไม่ได้อยากจมตีให้สถานที่ท่องเที่ยวมันแบบไม่น่าไปเที่ยวนะทุกคนขอแค่ปรับปรุงแก้ไขในส่วนที่มันควรที่จะต้องปรับปรุง แต่ว่าน้ํามันไม่ได้ขุ่นเลยนะทุกคนดูดีๆคนที่บอกว่าน้ําขุ่นน้ําดำดูดีๆน้ํามันจะเป็นแบบใสดําๆออกสีดําๆแต่ว่าน้ําก็ไม่ได้น่าเกียดนะทุกคนลงเล่นได้